สวัสดีสมาชิกครับ มี บี เอ็ม สวยๆมาฝากหนึ่งคันนะครับ เป็น ห้า ประตูสปอร์ตสวยๆเลยครับ ตัวนี้ซีรีส์วันนะครับ ห้า ประตูปี สองพันสิบสี่ รถสภาพสมบูรณ์สุดๆ เครื่อง พันหกร้อย เกียร์ auto น้ำมันเบนซินนะครับ คันนี้ เอฟ ยี่สิบ เครื่อง พันหกร้อย นะครับ ใครสนใจชอบ บี เอ็ม มาแล้วครับ ห้า ประตูสวยๆ ชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน หกพัน กลางๆ ผ่อนได้ หก ปีเครดิตดีออกรถได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ดูแลศูนย์สภาพดีไม่เคยชนเลยนะครับสำหรับคันนี้ภายในสวยๆออกแนวสปอร์ตหน่อยนะครับ ภายในจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่แบบนี้นะครับ สภาพสวยมาชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี รถสภาพสมบูรณ์สุดๆ ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลย คันนี้เป็นตัวเลือกกับสมาชิกนะครับ สาย บี เอ็ม จัดไป รถสวยสมบูรณ์มากๆ ใครชอบถูกใจนะครับ นานๆจะได้เจอกับสภาพสวยๆแบบนี้ ตัว ห้า ประตู ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลย เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ไมล์ประมาณ สองแสน ต้นๆนะครับ คันนี้สภาพสีดำสวยๆ ชมเช็คทดลองขับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ บริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทย กับ ห้า ประตู บี เอ็ม สวยสมบูรณ์มากๆ ฝากไว้พิจารณา ภายนอกงามภายในงามดูแลศูนย์ สภาพดีไม่เคยชน ภายในก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แนวสปอร์ตเบาะผ้า สภาพดี ราคาน่าสนใจ ใครชอบ บี เอ็ม จัดไปครับ ท่านสามารถจะหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับผมเป็นตัวหนึ่งนำเสนอให้กับสมาชิกนะครับ คัดสวยเช็คสวยดูแลสภาพมาฝาก คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้กลัวจะโดนโกหกหมกเม็ดพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อ นี่เลยครับ คันนี้ไม่มีแน่นอนเราคัดสวยมาฝากนะครับ ไม่สวยเราก็ไม่นำเสนอครับ ไม่สวยเราไม่ซื้อเข้ามาตั้งแต่แรกนะครับ เพราะมันจะทำให้เราปวดหัวครับ ก็ลองชมดูได้นะครับ สำหรับใครสาย บี เอ็ม ชมเลยครับ จะถูกใจหรือไม่ มีตัวเลือกมาหนึ่งคันนะครับ สำหรับรุ่นนี้ไม่ค่อยจะได้เจอนะครับ กับซีรีส์วันนะครับ BMW Series วัน ห้า ประตูสวยๆ เครื่อง พันหกร้อย auto เบนซิน รถปี สองพันสิบสี่ สภาพสมบูรณ์สุดๆ ชม เช็ค ดูรถทดลองขับเป็นตัวเลือกกับสมาชิกนะครับ มาดูได้มาลองขับได้เลย ใครหาอยู่ห้ามพลาด นานๆจะได้เจอ ฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ขอบพระคุณทุกการไลค์และการแชร์ ขอบพระคุณทุกการไลค์และการแชร์ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม รถสวยสมบูรณ์มากๆ เครดิตดีออกรถได้เลย บริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทย มีทั้งรูปและคลิป จัดมาให้ครบ จัดมาให้เต็ม ท่านชอบ ท่านสนใจจริงๆนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดได้เลยครับ